สบายดีท่านผู้ชมสบายดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกทุกท่าน มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวโอลิ Channel อีกเช่นเก่าเช่นเดิมท่านผู้ชม มื้อนี้ก็บ่าวโอลิที่มาอัปเดต หลังคาให้เบิ่งเป็น คลิปสุดท้ายหรือว่าเกือบสุดท้ายแล้วล่ะเพราะว่าเสร็จสมบูรณ์แล้วเพิ่นเฮ็ดสองวันท่านผู้ชมกาหลายๆท่านบ่แม่นหลายๆท่านดอกน้อยๆท่านนะสงสัยว่า เออแต่ละคลิปบ่าวโอลิคือว่าบ่มีเงินบ่มีเงิน แล้วเฮ็ดหยังจังเฮ็ด ท่านผู้ชมเอ้ยการว่าบ่มีเงินน่ะมันบ่แม่นว่าเฮาสิ อันนั้นได้บ่แม่นว่าเฮาสิบ่มีอีหลี มันก็พอมีอยู่หั้นนะแต่ว่าเฮาบ่บ่มีบ่ถึงขั้นว่ามีหลายมีหลวงมีหลาย แบบว่าสมมุติว่า เว้าโอ้อยากกินอัน หมักถั่วเลียนแท้สมมุติว่าเมียข้อยสิมักว่าอยากนั้นอยากนี้ข้อยเลยเลยสิตอบว่าโอ้ยเช้าๆเงินแฮงบ่มีน่ะข้อยสิเว้าประมาณนี้นะแต่ละคลิป แบบว่าแนวใดสิ่งที่มันบ่จำเป็นแล้วเฮาสิว่าบ่มีมันบ่มีแนว เว้าง่ายๆเพื่อเฮาบ่อยากซื้อแนวมันบ่จำเป็นหั้นนะท่านผู้ชมบ่แม่นได้ว่าเว้าว่าบ่มีแล้วสิบ่มีจักกีบอีหลีนะบ่แม่น แล้วก็ แต่ว่า เอฟ ซี บางท่านเพิ่นสิเข้าใจว่า เว้าอีหลีเว้าเพื่อตัว เอฟ ซี หือได้บ่ได้แม่นได้ท่านผู้ชมมันเป็นการเว้าคันเฮาสิเว้าแบบเออกินรถมีเงินอยู่แบบนี้ก็บ่คืออีกสิเว้าว่าเฮามีเงินอยู่มีเงินอยู่ มันคือขี้โม้นะท่านผู้ชมก็เลยเว้าอั่น ว่าเฮาบ่ค่อยมีนะก็เว้าว่านี่ซื่อๆใดท่านผู้ชมเอ้ยเว้าอีหลีบ่ได้เว้าตัว เอฟ ซี ใด แต่บางท่านเพิ่นอาจสิบ่เข้าใจฮะ บ่เข้าใจว่าเว้าอีหลีมักตัว เอฟ ซี แท้ว่าแต่บ่มีคือเฮ็ดอยู่ท่านผู้ชมอันนี้ก็เว้าความจริงเลยก็คือมี แม่แม่ต่างประเทศเพิ่น support มาจำนวนหนึ่ง เพิ่นถามนะบ่าวโอลิเพิ่นถามบ่าวโอลิเดี๋ยวบ่าวโอลิสิ ขอบคุณเพิ่นในคลิปต่อไปแล้วกัน เพราะว่าเพิ่นถามบ่าวโอลิมื้อนั้นเพิ่นแชทมาเนาะเพิ่นทักมาเพิ่นเห็นคลิปบ่าวโอลิอัน นั้นเพิ่นเห็นคลิปบ่าวโอลิอันลงแล้วเออเฮ็ดแต่ YouTube หั้นนะเฮ็ด YouTube บ่ทันมีหยังเป็นหลักเป็นแหล่งเพิ่นก็เลยทักมาถามว่าบ่าวโอลิเจ้าอยากเฮ็ดหยังในอนาคตของเจ้านี่นะเจ้าอยากเฮ็ดหยังเพิ่นถามว่านี่ โอ้ บ่าวโอลิว่าเพิ่นก็ ข้อยก็ตอบเพิ่นนะเพิ่นข้อยก็ตอบเพิ่น โอ้ยอยากได้อันร้านค้านี่แล้วพอได้ให้สาวน้ำกับลูกขายเครื่องยามลูกเข้าโรงเรียนก็พอได้ขึ้นมาจากโรงเรียนแล้ว มีขนมกินว่าซั่นซะบ่ได้ไปซื้อเขาหั้นนะข้อยเว้าประมาณนี้แหละแล้วเพิ่นก็เออเดี๋ยวแม่สิช่วย support ช่ำแม่ช่วยได้นะเพิ่นก็เพิ่นก็ว่ามาจังซี่บ่าวโอลีก็ยินดีบ่าวโอลีว่าแฮงพื้นแล้วเนาะท่านผู้ชม ว่ามี ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิ support เพราะว่าเพิ่นก็ถามเพิ่นก็ถามบ่าวโอลีว่าอยากเฮ็ดหยังบ่าวโอลีก็ ว่ามันก็อยากได้แล้วคนมันก็เว้าสู่ฟังหั้นนะบ่แม่นว่าเออข้อย สิ จังซั่นจังซี่ได้ท่านผู้ชมบางท่าน เอฟ ซี นี่ว่าเออบ่าวโอลีนี่อ้อยบ่ได้ข้อยบ่ได้อ้อยได้ก็แค่เฮาเว้าเพื่อให้ เอฟ ซี รู้ว่าเออในเมื่อเพิ่นถามมาเฮาก็ตอบหั้นนะท่านผู้ชมแต่ว่าเพิ่นก็ติดต่อหาบ่าวโอลีเพิ่นเป็นแม่ฮักบ่าวโอลีก็เดี๋ยวบ่าวโอลีสิขอบคุณเพิ่นแล้วก็บอกชื่อเพิ่นนำหลังคลิปนี้กับสาวน้ำพร้อมเดี๋ยวนี้มันบ่อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาเดี๋ยวบ่าวโอลีสิรีวิวให้เบิ่งหลายคนและก็หลายคนที่บ่เห็นด้วยกับการที่มีผู้ใหญ่ช่วยนะท่านผู้ชมเพิ่นว่ามันบ่สมควรที่ช่วยเพิ่นว่าบ่เฮาเว้าในมุมหนึ่งอีกอะเพิ่นเห็นแล้วเพิ่นมันบ่แม่นว่าเพิ่นอีตนได้เพิ่นคือฮักคือแพงซื่อๆเพิ่นเพิ่นเว้าอยู่ว่าเออบ่แม่นว่าแม่ดูถูกเจ้าเด้อลูกแต่ว่าแม่เอ็นดูเจ้าหลายอยากให้เจ้ามีอาชีพเสริมแน่หั้นนะเพิ่นเว้าแบบนี้บ่าวลีก็เออดีใจอยู่ดอกเพิ่นคิดเห็นบ่แม่นได้ว่าบ่าวลีตัวว่าบ่าวลีทุกข์แล้วเพิ่นช่วยฮะอือได้บ่าวลีถ่ายลงเบิดรถก็ถ่ายเฮือนก็ถ่ายได้นาก็ถ่ายเถียงนาก็ถ่ายถ่ายเบิดคู่อันแต่ว่าบ่ถ่ายแต่หำตัวเองเท่านั้นแหละเพราะว่ายันคนขี้เดียดว่าซั่นซาบ่แม่นว่าบ่าวลีสิบ่ได้ปิดบังหยังเลยนะบ่าวลีบ่ได้ปิดบังหยังเลยเพื่ออยากได้นำ เอฟ ซี มาเลยอือบ่ได้เคยปิดบังว่าข้อยบ่ได้เคยไปถ่ายว่าเอออยู่ตูบน้อยๆเพื่อให้ เอฟ ซี ช่วยเหลืออือได้เฮือนบ่าวลีก็ถ่ายให้เบิ่งเฮือนพ่อแม่บ่าวโอลีก็ถ่ายเฮือนอยู่ปากเซอยู่อันเมืองโขงพู้บ่าวโอลีก็ถ่ายบ่ได้ปิดบังเว้าง่ายๆก็บ่ได้เคยปิดบังหยัง เอฟ ซี บ่ได้เพื่อตัวเอาเงิน เอฟ ซี หึซื่อๆอยู่ท่านผู้ชมบ่ได้แม่นแต่ว่าถ้าในเมื่อเพิ่นว่าเต็มใจช่วยเฮาเฮาก็รับไว้เฮายังพื้นแล้วไผบ่พื้นท่านผู้ชมหั้นนะแต่ว่าบาง เอฟ ซี บางท่านที่คอมเมนต์ติเตียนบ่าวโอลิบ่าวโอลิก็ยอมแหละท่านผู้ชมยอมว่าสิบ่ให้เฮาเอาบ่หั้นนะในเมื่อเพิ่นอยากช่วยเฮาเพิ่นอยาก support เฮาเฮาเฮ็ด YouTube ก็เป็นอาชีพของเฮาเออเขาบ่เข้าใจคือกันท่านผู้ชมต้องขอโทษขออภัยถ้าท่านใดบ่พอใจที่บ่าวโอลิมี เอฟ ซี หั้นนะที่บ่าวโอลิมี เอฟ ซี support ว่าซั่นซะบ่าวโอลิก็บ่ได้ว่าเพิ่นผิดที่เพิ่นคอมเมนต์มาติเตียนว่าเอออย่าเป็นคนขี้ตั๋วนะขี้ตั๋วเอาเงิน เอฟ ซี อย่าเป็นคนเว้าบ่ซื่อเด้อบ่าวโอลิก็บ่ได้ฮ้ายได้แต่ว่าบ่าวโอลิก็คิดว่าบ่าวโอลินี่บ่ได้ตั๋วนะมีรถมีรถก็ซื้อมาตอนนั้น สองแสน บ่ฮอด สองแสนคักครับ เงินเก็บก็เงินได้ฮะซื้อมาแล้วก็พอพอเอาซื้อมาแล้วก็ให้พ่อจับพ่อขี่ซุมื้อนี้ข้อยบ่ได้ขี่ข้อยบ่มีเงินมันเติมบ่กุ้มมันว่าซั่นซะพ่อพอได้พ่อขี่ไปซักยาคนฉีดยาคนเพราะว่าเราเป็นแพทย์กระเป๋าก็พอได้เงินจากซักยาคนนั้นไปเติมน้ำมันขี่แล้วก็ได้แต่ว่าเวลาจำเป็นอีหลีบ่าวอีหลีจังขี่ขี่รถรุ่นใดไปแก้เอาไม้บ่เอานั่นบ่จังเฮ็ดนะท่านผู้ชมโอเคมื้อนี้ว่าสิถ่ายอันหลังคาให้เบิ่งนั่นแหละแต่ว่าจมถึงมากจมเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์โอ้ยบ่แม่นหลายคอมเมนต์ดอกแล้วคอมเมนต์หนึงนี่นะท่านผู้ชมเพิ่นบ่เข้าใจนะบางเทื่อบ่แม่นได้ว่าเพิ่นผิดบ่ได้ว่าเพิ่นผิดบ่ได้อันนั้นบ่ได้อันนั้นเพิ่นอีกบ่ได้เครียดเพิ่นแต่ว่าอยากให้เข้าใจนำกันว่าบ่าวอีหลีบ่เคยตั๋วบ่เคยตั๋วไผเลยคันบ่จำเป็นได้คันจำเป็นตั๋วแบบว่าจำเป็นบ่ได้ก็คือเออสมมุติว่าเฮาอั่นเก็บได้เงินแบบนี้นะเก็บได้เงินแล้วเออคนมาถามว่าเจ้าเก็บได้เงินเท่าใดห่วยบ่ได้ได้นะข้อยสิเว้าประมาณนี้นะคันสมมุติว่ามันจำเป็นนี่นะคือคือมันจำเป็นก็คือสมมุติว่าเฮาเก็บได้ สองพัน จักหน่อยหมู่สิว่าห่วยเงินข่อยเสีย สามพัน เจ้าคืนมาเจ้าเอาเงินข่อยบ่ พันหนึ่ง เพิ่นว่าข้อยก็เลยตั๋วไปเลยนะสมมุติเด้สมมุติว่าเรื่องมันจำเป็นนะนะท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมบ่ว่าหลายยายห้างซะก็ฮักแพงคือเก่าล่ะ เอฟ ซี เบิดทุกท่านก็บ่ได้ตำหนิ เอฟ ซี บ่ได้ตำหนิเด้นี่เบาหรือบ่ได้ตำหนิแต่ว่าเบาหลีอธิบายสู่ฟังว่าเบาหลีบ่ได้เคยตั๋วโอเคเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะนี่ท่านผู้ชมก็แล้วแล้วมีแม่เพิ่น support แม่ทางเมืองนอกแล้วก็ทางครอบครัวเพิ่นพร้อมไหนบ่แม่นได้ว่าเพิ่นรัก support นะเพิ่นปรึกษากับครอบครัวเพิ่นแล้วเพิ่นจัง support เบาหลี support เรื่องนี้ก็เพิ่นบ่ได้ support ทั้งหมดแต่ว่าก็เบาหลีก็ตืมใส่บ่ได้หลายเบาหลีตืมใส่นะเดี๋ยวสิบอกอีกครั้งหนึ่งเบาหลีตืมตืมใส่บ่หลายเพราะว่าเพิ่น support เฮาเด้นี่ท่านผู้ชมอ่าเสร็จสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในหลังคาว่าซั่นซะก็ถือว่าสร้างมาเฮ็ดนี่ก็สุดยอดแล้วล่ะสร้างมาเฮ็ดนี่นี่เบิ่งเพิ่นเทจอดไว้ให้เทคานเทคานก็คือไว้เทแบบเทเหล็กเอาเหล็กนะท่านผู้ชมเหล็กใส่แล้วก็เพิ่นก็ซี้ฮูไว้ให้นำนี่เออนี่ว่าเพิ่นซี้ฮูเดียวได้สองฮูใจดีขนาดเว้ยก็คือเอาเฟซเอาหยังเพิ่นไว้เพิ่นลูกน้องอาติงนี่สุดยอดเลยนี่เพิ่นจอดเหล็กไว้ให้ก็คือเฮาเอามามัดใส่แล้วเฮาเทคานได้เลยนี่เพิ่นเฮ็ดไว้ให้เบิดทุกอันแล้วท่านผู้ชม เพิ่นเฮ็ดให้เบิดกว่านี่ นี่ เฮ็ดไว้เทคานก็คือจับระดับน้ำไว้แล้วนี่ จับระดับน้ำไว้แล้วก็คือว่าเป็นสร้างเลยก็ฮู้จักอีหลีท่านผู้ชม นี่จะเป็นนี่นี่โอ้บ่เห็นนะผู้ชม <coughs> เราจะใส่หางลิ้นพร้อมได้ ใส่หางลิ้น ไม่ได้หางเห็นบ่เขียวๆเวลาฝนตกมาล่ะให้มันโยดลงหางลิ้นแล้วก็เฮาก็เอาคุโอ้ยบ่แม่นคุติเนาะกระพุ้ยกระพุ้ยมาโต่งโต่งไว้ เพื่อเอาน้ำไว้ใส่หมุนไว้ใส่ท่านผู้ชม ก็คือแต่ว่าเฮาเฮ็ด ให้มันสมบูรณ์ แบบ ประหยัดน้ำพร้อมนะ ว่าเป็นหยังคือเฮ็ดใหญ่แท้ บ่แม่นใหญ่ได้ท่านผู้ชมเพราะว่า เฮาเฮ็ดตามเฮือนเฮาได้ เฮือนเฮาอัน นั้น เฮือนเฮาเก้าเมตรเด้ไปทางนั้นมันเก้าเมตรมานี่เพราะว่าตัวนี้มันสามห้อง ห้องละสามเมตรปลาย เอ้ยบ่แม่นติห้องละสามเมตรพอดีเก้าเมตร สามห้องหนึ่งสองสามพอดีเก้าเมตรมันก็เลย เฮ็ดให้เฮา เฮ็ด เก้าเมตร คันเฮาสิเฮ็ดฮอดนี่มันผัดตันประตู ก็เลยเฮ็ดอันนั้นว่าซั่นซะ เฮ็ดให้มันอันนั้นซะ บัดเตอเดี๋ยวมือใหม่เดี๋ยวเว้าอีสิแก้ดินใส่ แก้ดินใส่แล้วจังว่ากันแก้ดินใส่ให้มันเพียงเพื่อให้มันแน่นเด้ นี่แล้วก็เทคาน โอ้ตามผู้ชมเอ้ย ชุดยอดชุดยอดสร้างเพิ่นอันนั้นหน้าชิปหน้าชิปหน้าชิปเสานี่ ซุมื้อนี่มันแพงน้ำสะน้ำเหล็ก เหล็กกระจอดเบิ่งเด้อหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหก หกบ่อนหก ข่าวนี่ ข่าวหรือคือหรือขางบ่เอาหลีบ่ฮู้เด้ ระบบนี่แล้วก็มีเหล็กตัวนี้พร้อม เหล็กตัวนี้ ที่แรกว่าสิใช้สี่เสาใช้สี่เสานี่มัน เพิ่นสิใช้สี่เสานี่มัน มันย่านมันแคบโพด เพราะว่าเสามันใหญ่อยู่แล้วมันมาตรฐานอยู่แล้วเด้ ก็จะใช้สี่เสาก็บ่ใช้ซะว่ะ บ่ใช้ก็ได้ว่ะ เพิ่นทีแรกเพิ่นก็ว่าสิใช้สี่เสาเลยให้ จักหน่อยมีผู้ดราม่าอีกได้นี่เนาะท่านผู้ชม ว่าเบาอีหลีตัวเอาเงิน เอฟ ซี มาเฮ็ดได้นี่เนาะ โอ้เบาอีหลีปวดหัวเด้ ข้อยคือบ่ได้ เว้าวิชังมากมายนะ บ่ได้ตัวไผนะ ไผก็สี่สายท่านผู้ชมเอ้ย ผ่านนี่ คันเป็นสร้างเฮ็ดซ่อมรถซ่อมหยังก็ได้ ในอนาคต คัน มีผู้เฮียนสร้างว่าซั่นซะ แก่ดินใส่ ทางนั้นมันจะรูปกว่าเด้มันจะบ่แม่นมันรูปนะมัน เขาเอิ้นว่ามันต่ำมันต่ำนั่นแหละ มันต่ำ ก็เพิ่นมาเพิ่นก็กินข้าว นำคาบหนึ่งท่านผู้ชม แบบว่าสร้างลาวเฮาเองหั้นนะเวียดและ เจ้านายเพิ่นน่ะเวียดแต่ว่าสร้างลาวเฮาเองเฮาก็เลยให้กิน มีน้ำใจต่อกันเป็นหมู่ กันว่าซั่นจ้าฮักแพงกัน ก็มากินน้ำกินในน้ำเย็น มีว่างให้เพิ่นนอนพักผ่อนอย่างดี ถือว่าโอเคแหละล่ะท่านผู้ชมเอ้ย หลังคานี่แหละมันแพงแฮงแล้วก็ มันหนักแฮงสำหรับเราอีหลีนะ ว่าอยากเปิดร้านขายของชำก็ได้ เดี๋ยวสิอธิบายอัน คร่าวๆเป็นหยังจังอธิบายคู่อันแท้ เบ้าอีหลีนี่เว้าความจริงแท้ขายความเป็นส่วนตัวแน่น้อยหนึ่งแล้วเท่าแต่บ่เปิดหำถ่ายเท่านั้น ขายความเป็นส่วนตัวแล้วเวลาเฮากินข้าวเฮาก็ยังถ่าย เฮาก็ต้องเฮ็ดตี้เนาะท่านผู้ชม เฮาเป็น เอ้าเฮาบ่ได้ นั่นได้คันสิว่าเออคืออธิบายแท้ไม่ ข้อยอยากอธิบายเนาะ แปลว่าอธิบายให้ เอฟ ซี ฮู้นะจักหน่อยว่าตัวกันอีก สิก่อออกมาตัวนี้ อันนี้นะท่านผู้ชมนี่สิก่อออกมาจากเสานี่ประมาณ หกสิบเซนใช่ เอาก่อออกมาจากหกสิบเซนตัวนั้นก็หกสิบเซน ก่อออกมา แล้วก็เทคานเทคานแล้วก็ก่อขึ้นอีกก๊อกหนึ่ง แล้วก็สิโบก แล้วก็เอาประตูม้วนมาใส่ประตูม้วนประตูม้วนก็คือประตูดึงขึ้นดึงลงนะท่านผู้ชม เพื่อเขาดึงขึ้นดึงลงเพื่อมันกว้างแล้วก็เอาเครื่องของมาวาง เป็น ร้านขายของชำว่าซั่นซะ บ่อีหลีในความฝันเลยนะ ในความฝัน สาธุให้มันเป็นจริง ด้วยเถิดนะ บ่อีหลีจมเลยเด้จมสาธุเลยเด้ เห็นแล้วบ่ท่านผู้ชมมานี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วหลังคาแล้วนี่ หลังคาแล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว โอเคท่านผู้ชม แล้วหลังคา ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว บ่ฮู้ดอกบ่ฮู้ หางลิ้นเพิ่นก็ลองแล้ว ก็คือ เก่งเติบท่านผู้ชมพวก แบบว่าสร้างที่มาเฮ็ดนะนะ สร้างที่มาเฮ็ดนะเก่งเติบ เก่งหม่องได้ เก่งหม่องว่าสองมือแล้ว สองมือเพราะว่าเพิ่นเชื่อมเหล็กมาตั้งแต่โรงงานเลย แต่ว่าเพิ่นมาแทกแทกแล้วเพิ่นก็กะว่าเออเชื่อมมาเลยเชื่อมมาเลยส่วนมากก็เชื่อมมาแต่โรงงานเพิ่นตัดตัดเชื่อมเชื่อม แล้วมาก็คือประกอบเลยหั้นนะ มันง่ายคันเฮ็ดว่านั้นถ้า เฮ็ดว่านั้นนะ ก็คือบ่าวโอลิสิบ่โฆษณาดอกว่า ว่าเออ อันติดต่อไปทางใดกันจากอันนั้นน่ะ เพราะว่า อันนั้นเด้ ในเชโนเองหั้นนะ ในเชโนน่ะมีสองสามหม่องนึงดอก วางเพิ่นเฮ็ดรับหลังคานะ ก็ไปติดต่อในเชโนเลยหาเลือกเอาโลดอยากได้บ่อนใด ถ้าใครอยากไปเฮ็ดนะนะ แต่ว่าทีมงานนี่ก็ดีท่านผู้ชมเอ้ยทีมงานนี่ก็สุดยอดอยู่ ก็ติดต่อเพิ่นได้ แต่ว่าบ่มีข้อมูลดอก อาติงร้านเพิ่นน่ะ พนักงานเพิ่นก็เฮ็ดกินเงินเดือนแล้วท่านผู้ชมเอ้ย เดือนละ หลายเติบอยู่ <laughs> นั่งคุยกันอยู่ที่นี่ก็นั่งคุยกันเล็กน้อย ก็เลยบ่าวอลิแล้วได้เห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์บ่าวอลิโพสต์ลงว่าเออ แต่เก่ามื้อนั้นคือว่าบ่มีเงิน บัดนี้คือเฮ็ดแล้วว่าเว้าว่านั้นนะท่านผู้ชม อู้ยบ่าวอลิก็ยอมแล้วสิให้เว้าว่าเออข่อยมีเงินหลายแท้ข่อยมีเงินหลายแท้บ่ในคลิปบ้าข่อยบ่เว้าได้ว่านะจักหน่อยชาวบ้านบ้านข่อยเบิ่งเองที่ว่าโอ้บักมันโอลินี่มันคือขี้โม้แท้จักหน่อยเพิ่นว่า บ่ได้ได้ท่านผู้ชมเอ้ยเฮาบ่เว้าไปน่ะ เฮาเว้าก็ไปตามอารมณ์เฮาซื่อๆบ่ได้แม่นเฮาตัวอัน เอฟ ซี ได้บ่ได้ตัว มีอยู่เฮาบ่หลายเว้าอันนี้บ่แต่ละคลิป เฮาเว้าไปซื่อๆเทื่อหน้าเบาโอลิสิบ่เว้าซะ ขอโทษจ้ะโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็น่าสิจบส่ำนี้แหละจังใดก็ฝากกดไลค์กดติดตามคือเก่าท่านผู้ชมสบายดีบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย เพิ่งฮู้ท่านผู้ชม อ้ายนี่เราซี่ฮู้ให้แล้วนี่สองฮู้เพิ่นมีสว่านใหญ่เด้ เพิ่นมีสว่านให้เลยเลยให้เพิ่นซี่ฮู้ให้เลยนี่ สองฮู้ ไว้เทคานเด้ ไว้เทคาน พี่แล้ว เอาดินขึ้นมาพี่แล้วนี่ เพื่อเอาเทคานเด้ หาดินมาใส่ก่อนอันดับแรก กับบ่เฮิงดอกแก้ดินกะ สี่เมตร สี่เมตรห้าสี่เมตรห้า หนึ่งเซนสองเซน หนึ่งเซนสองเซนสามเซนสี่เซน สี่เซนเล็ก โอเคท่านผู้ชมบ่าวสิจบคลิปแล้วบัดยังคือเก่าเนาะ โอเคท่านผู้ชม เดี๋ยว ออกไปถ่ายเพื่อแคปจอก่อน อุ้ย นี่ ดีใจแห้งได้นี่ ดีใจแห้งชาวน้ำก็จนชีให้ดีใจแห้ง เพื่อสิได้เพราะความฝัน ความฝัน แบบเห็นแต่หมู่ได้เลยอยากได้ เพราะว่าชีวิตเรามันจะมั่นคงขึ้น การที่ถ้าเราเปิดร้านขายของ ถ้าเราบริหารดีๆนี่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ได้ ก็เห็นหลายร้านเดะเปิดร้านขายของดีถ้าเราขายทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์นี่ได้โลดในอนาคตนะมันสิถ้าสู้คันสู้เราสิสู้ถูกหม้องบ่หรือว่าสู้บ่ถูกหม้อง ต้องพิจารณาท่านผู้ชมโอเคท่านผู้ชมคลิปนี้ก็จบเพียงแต่นี้แหละจบสองเทื่อสามเทื่อเนาะนี่กระเทินท้ายแล้วท้ายยาวเบาอีหลีนะสบายดีท่านผู้ชมขอบคุณหลาย ๆ ที่เข้ามาติดตาม โอเค